สวัสดีค่ะ เสียงแหบค่ะ เสียงแหบค่ะ ไม่สบายค่ะ ในที่สุดก็เจอโควิดแล้ว ตอนนี้ก็เลยกักตัวอยู่วันศุกร์เป็นวันศูนย์ แล้วก็เริ่มนับการกักตัวคือวันเสาร์วันที่ 1 2 อาทิตย์ 3 จันทร์ 4 วันนี้วันอังคาร <coughs> กักตัวเป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ หลังจากพบเชื้อโควิด เดี๋ยวจะมาเล่าอาการก่อนดีกว่าว่าทำไมถึงพบเชื้อยังไง ย้อนกลับไปก็คือเราเจอวันที่ 25 ใช่ปะ 25 คือวันศุกร์นะทุกคนวันศุกร์ปุ๊บ คืนวันพฤหัสเนี่ย มีอาการคันคอตอนกลางคืน แต่ว่าก็ไม่ได้ไอมากนะ คันแล้วก็ <coughs> อะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะ แต่เซนส์มันบอกว่าตื่นเช้ามาฉันต้องตรวจใจเต้นมากตอนหยดลงไปปุ๊บ แล้วมันก็ขึ้นมาอย่างรวดเร็วปุ๊บปุ๊บพอถึงเส้นล่างเนี่ยขึ้นเลย เห็นเลยขึ้นเลยจ้า ตอนนั้นกังวลเรื่องคลามมาก คลามตรวจก็ไม่ขึ้น เราเลยตรวจอีกที เปลี่ยนยี่ห้อตรวจไม่ขึ้น เอาอีฉันก็แบบเฮ้ยมีความหวังขึ้นมา เพราะว่าไม่มีใครเป็นเลย ไม่มีใครขึ้นเลย ทีนี้พอเราตรวจเจอรอบ2ว่าไม่ขึ้น ก็เลยตัดสินใจไป RT-PCR แบบเร็วๆ 4 ชั่วโมงได้ ก็คือจ่ายตังไปเอง 3,500 บาทนะคะ ใครแบบรีบหรือแบบต้องการรู้เร็ว เพราะว่าอย่างสาเหตุที่เราต้องการรู้เร็ว เพราะว่าเราอยากรู้ว่าเราเป็นหรือไม่เป็น ชัวร์ๆเพราะว่ากังวลเรื่องลูกมากนะคะ เรื่องลูกเรื่องแม่อะไรเงี้ย บูธของ ACC Medical Clinic นะคะ จะอยู่ที่ Terminal 2 สนามบินดอนเมือง ทางออกของประตู 15 นะคะ พอ 4 โมงปุ๊บ ก็โทรมาว่าเป็น ทีนี้เราก็เลยจัดการซื้อยาเองโดยการแบบโทรสั่งยาเข้ามาในบ้าน นอกจากยาแล้วอะฟังเพื่อนๆมาที่เขาเคยติดเขาบอกว่าให้กินวิตามินซี วิตามินดี อะไรพวกนี้เข้าไปให้ร่างกายมันมีภูมิแข็งแกร่ง แต่ทีนี้ฟ้าทลายโจรกับกระชายเนี่ยฟ้าไม่กินเพราะว่าฟ้าให้นมลูกฟ้าก็เลยตัดสินใจไม่กินเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอาการไม่ได้หนักนะ เราโทรหา 1330 เพื่อเช็คสิทธิ์ก่อน หรือเข้าไปที่ LINE @nhso นะคะของสปสช.อันนี้ก็คือมันก็ลิงก์กันนั่นแหละ ข้างในก็จะมีเมนูให้เรากดเลื่อนดูว่าเราอะ กรอกข้อมูลบัตรประชาชนชื่ออะไรไป แล้วก็จะดูว่าเรามีสิทธิ์ส่วนไหนบ้าง ซึ่งอย่างฟ้าเนี่ยไม่รู้เลยว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรของรัฐบาลบ้าง สรุปฉันมีสิทธิ์ว่ะฉันมีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ก็จะมีคลินิกที่รับเรื่องต่อเรา เราก็เลยโทรไปตรงนั้น เขาก็จะรับข้อมูลไป คือจะมีเจ้าหน้าที่โทรมาหาเรามัน2 ครั้ง ชื่อเรามันจะค่อยๆย่อยลงไป ในสถานการจัดการของเขาอะ คือ นึกออกใช่ไหมเหมือนแผนภูมิต้นไม้อะมันจะย่อยๆๆๆจัดการระบบคนอะไรประมาณเนี้ย ต้องรอตามคิวก็โอเค เพราะว่า ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นหนัก แล้วก็อ่ะมียาอยู่ก็กินไปตามอาการ วันเสาร์ก็ยังไม่มีใครโทรมา วันอาทิตย์ตอนบ่ายเป็นหมอโทรมาถามอาการนู่นนี่นั่น เราก็บอกไปว่าเราอ่ะมีแค่แบบมีไอ มีคันคอหลักๆ แล้วก็มีความตัวร้อนแบบตอนกลางคืนจะรู้สึกตัวลกตัวลุมขึ้นมา แล้วก็วิงวิงนิดนึงอะไรเงี้ยเหมือนคนเป็นไข้เนาะวันอาทิตย์ตอนประมาณ5 ทุ่มอ่ะมีคนโทรมาบอกว่าเป็นอาสาสมัครพอดีผมมาส่งยาให้ตอน5 ทุ่มกว่า ก็คือได้ยามาตามนี้ค่ะ พารา ยาแก้แพ้ ยาแก้ไอ อาจจะเพราะว่าเราอ่ะอาการไม่เยอะมั้งแต่ไม่ได้ข้าวอะไรแบบคนอื่นเขาเลยอ่ะทำไมบางคนเขาดูได้ข้าวด้วยอ่ะ แล้วถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็คือมีดูมีแรงมีสั่งข้าวมากินเองใช่ปะเออ โกรธมากเลยไม่ได้ข้าว